สวัสดีค่ะนักเรียน เรียนคณิตศาสตร์กับคุณครูสิริลักษณ์นามนวลอีกเช่นเคยนะคะ ยังคงอยู่บทที่ 8 นะคะ การวัดปริมาตร เรื่องที่เราจะเรียนกันวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องการเปรียบเทียบปริมาตรเป็นลิตรค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับกิจกรรมสนุกๆในการเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ วันนี้เรามีกิจกรรมสนุกๆเกี่ยวกับการเปรียบเทียบปริมาตรเป็นลิตรกันค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าการเปรียบเทียบปริมาตรจะมีอะไรสนุกๆให้เราทำกันบ้างค่ะ สังเกตเห็นไหมคะ ว่าบนโต๊ะมีขวดน้ำแดงอยู่2ขวดค่ะ นักเรียนลองทายดูสิคะว่าน้ำแดง2ขวดนี้มีปริมาตรเท่ากันไหมคะ สังเกตเห็นว่าระดับน้ำของน้ำแดง2ขวดเป็นยังไงคะ ระดับน้ำของน้ำแดง2ขวด ระดับน้ำเท่ากันใช่ไหมคะ แสดงว่าปริมาตรของน้ำแดงทั้ง2ขวดนี้เท่ากันค่ะ เพราะว่าขวดทั้ง2ขวดก็มีรูปร่างลักษณะขนาดเท่ากันด้วยนะคะ ดังนั้นเราสามารถสรุปได้เลยว่าปริมาตรของน้ำแดงใน2ขวดนี้เท่ากันค่ะ แต่ทีนี้คำถามมีอยู่ว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนภาชนะเป็นใบอื่น แล้วเราจะสามารถเปรียบเทียบปริมาตรของน้ำที่อยู่ในภาชนะได้อย่างไรนะคะ ลองมาดูค่ะ เราเปลี่ยนน้ำเป็นน้ำเขียวนะคะ น้ำเขียวที่อยู่ในขวดนี้ค่ะ แล้วก็น้ำแดงที่อยู่ในเหยือกนี้ค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ น้ำเขียวที่อยู่ในขวดค่ะ กับน้ำแดงที่ในเหยือกนะคะ เราจะเปรียบเทียบปริมาตรของน้ำเขียวกับน้ำแดงได้อย่างไรคะ เราก็เรียนเรื่องการตวงมาแล้วเนาะ เราก็ใช้การตวงในการเปรียบเทียบนะคะ ภาชนะที่ใช้ในการตวงหรือเครื่องตวงที่เป็นหน่วยมาตรฐานที่เราเรียนมาแล้วก็คือ ถ้วยตวงที่มีหน่วยเป็นลิตรนี่นะคะ เดี๋ยวเราตวงอะไรดีก่อนคะ ตวงน้ำเขียวนะคะ วิธีการตวงลืมหรือยังคะ ต้องเทน้ำให้ถึงระดับที่บอกว่า1ลิตรใช่ไหมคะ เทเลยค่ะ เทจนกระทั่งน้ำไปถึงระดับที่บอกว่า1ลิตรนะคะ นี่ค่ะ ได้น้ำเขียว1ลิตรแล้วนะคะ เทใส่ภาชนะอื่นไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาตวง ลิตรที่2ค่ะ สังเกตดูขีดบอกระดับน้ำด้วยนะคะ เป็นไงบ้างคะ ได้น้ำเขียวอีก1ลิตรนะคะ เราก็จะได้น้ำเขียวทั้งหมด2ลิตรใช่ไหมคะ น้ำเขียวที่อยู่ในขวดนะคะ มีปริมาตร2ลิตรนะคะ กันลืมนะคะ เราเขียนไว้ ในบันทึกของเรานะคะ น้ำเขียวในขวดมีปริมาตร2ลิตรนะคะ นี่ค่ะ เราเขียนไว้แบบนี้ค่ะ น้ำเขียวในขวดมีปริมาตร2ลิตรนะคะ จากนั้นเราก็ตวง น้ำแดงที่อยู่ในเหยือกนะคะ ตวงน้ำแดงที่อยู่ในเหยือกค่ะ สังเกตดู ขีดบอกระดับ1ลิตรด้วยนะคะ ห้ามเทเกินนะคะ1ลิตรพอดีเลยค่ะ จะเห็นว่าน้ำแดงที่อยู่ในเหยือกนะคะ มีปริมาตร1ลิตรนะคะ เขียนบันทึกไว้ก่อนนะคะ น้ำแดงที่อยู่ในเหยือกมีปริมาตร1ลิตรค่ะ นี่ค่ะ เขียนบันทึกไว้แบบนี้นะคะ เราจะได้ไม่ลืมนะคะ น้ำแดงในเหยือกมีปริมาตร1ลิตรนะคะ กลับไปสู่คำถามของเราค่ะ ว่าเราจะรู้ได้อย่างไรว่า น้ำแดงที่อยู่ในเหยือกกับน้ำเขียวที่ในขวด น้ำแดงหรือน้ำเขียวมีปริมาตรมากกว่าคะ เรามาหาคำตอบกันนะคะเด็กๆ ยังจำได้กันใช่ไหมคะ น้ำเขียวที่ครูนวลตวงไว้มีปริมาตรกี่ลิตรคะ น้ำเขียวในขวดมีปริมาตร2ลิตรใช่ไหมคะ แล้วน้ำแดงล่ะคะ น้ำแดงในเหยือกมีปริมาตร1ลิตรใช่ไหมคะ แล้วครูนวลจะต้องนำปริมาตรของน้ำเขียว และปริมาตรของน้ำแดงมาเปรียบเทียบกันใช่ไหมคะ ดังนั้นครูนวลก็ต้องนำ2ลิตรค่ะ มาเปรียบเทียบกับ 1 ลิตรนะคะ 2 ลิตรกับ 1 ลิตร เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าอันไหนมากกว่ากันคะ 2 ลิตรมากกว่าใช่ไหมคะ ดังนั้นน้ำเขียวนะคะ ในขวดมีปริมาตรมากกว่าน้ำแดงที่อยู่ในเหยือกนะคะ แต่ คุณนวลก็อยากรู้อีกนะคะว่า น้ำเขียวที่อยู่ในขวดค่ะ มีปริมาตรมากกว่าน้ำแดงที่อยู่ในเหยือกกี่ลิตรดีนะคะ เราจะทำยังไงคะ เราก็ต้องนำ2 ลิตรใช่ไหมคะ ลบด้วย 1 ลิตรใช่ไหมคะ คำตอบคือเท่าไหร่คะเด็กๆ 1 ลิตรค่ะ เก่งมากๆเลยค่ะ ดังนั้นน้ำเขียวในขวดนะคะ มีปริมาตรมากกว่าน้ำแดงที่อยู่ในเหยือก 2 ลบด้วย 1 นะคะ เท่ากับ 1 ลิตรนั่นเองค่ะ แต่ว่าคุณนวลก็สามารถพูดได้อีกอย่างหนึ่งนะคะว่า น้ำแดงที่อยู่ในเหยือกนะคะ มีปริมาตรน้อยกว่าน้ำเขียวที่อยู่ในขวดนะคะ น้ำแดงที่อยู่ในเหยือกมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำเขียวที่อยู่ในขวดเท่าไหร่คะเด็กๆ เราก็ใช้วิธีการเดียวกันใช่ไหมคะ เราก็จะได้ว่า 2 ลบด้วย 1 เท่ากับ 1 ลิตรนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ การเปรียบเทียบปริมาตรที่มีหน่วยเป็นลิตร ง่ายๆใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งๆกันมากเลยค่ะ ต่อไปถ้าเกิดว่า เราไม่ต้องมาตวงเองนะคะ ถ้าเกิดมีข้อมูลมาให้แล้วว่า น้ำชนิดต่างๆมีปริมาตรอยู่เท่าไหร่ นักเรียนสามารถเปรียบเทียบปริมาตรของน้ำได้ไหมคะ ต้องได้แน่นอนค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันค่ะ ว่ามีของเหลวอะไรบ้างนะคะ ที่เราสามารถเปรียบเทียบกันได้ค่ะ อันแรกก็คือน้ำฝรั่งนะคะ มีน้ำฝรั่งอยู่ 8 ลิตรค่ะ ตวงมาแล้วนะคะ ได้น้ำฝรั่ง 8 ลิตรค่ะ อันที่2นะคะ น้ำส้ม 12 ลิตรค่ะ ตวงมาแล้วเหมือนกันนะคะ ว่าได้ 12 ลิตรนะคะ น้ำแอปเปิ้ล 10 ลิตรค่ะ จากน้ำทั้ง 3 ชนิดนี้เราจะเปรียบเทียบปริมาตรกันได้อย่างไรคะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรคะ จะเห็นว่าหน่วยเป็นลิตรเหมือนกันใช่ไหมคะ ดังนั้นเราจึงสามารถนำ 8 ลิตร 12 ลิตร และ 10 ลิตร มาเปรียบเทียบกันได้ค่ะ นักเรียนว่าจำนวนไหนมากที่สุดคะ 8 ลิตร 12 ลิตร และ 10 ลิตร จำนวนที่มากที่สุดก็คือ 12 ลิตรใช่ไหมคะ ดังนั้นน้ำส้มจึงเป็นน้ำที่มีปริมาตรมากที่สุดใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ น้ำส้มมีปริมาตรมากที่สุดนะคะ จำนวนใดน้อยที่สุดคะ 8 ลิตร 12 ลิตร และ 10 ลิตร 8 ลิตรใช่ไหมคะ น้อยที่สุด ดังนั้นน้ำฝรั่งจึงมีปริมาตรน้อยที่สุดค่ะ เพราะว่าน้ำฝรั่งมีปริมาตร 8 ลิตรค่ะ แล้วน้ำฝรั่งมีปริมาตรน้อยกว่าน้ำส้มอยู่กี่ลิตรคะ เราก็มาดูว่าน้ำฝรั่งมีกี่ลิตรคะ 8 ลิตรใช่ไหมคะ น้อยกว่าน้ำส้มคือ 12 ลิตรอยู่เท่าไหร่ เมื่อกี้เราก็ทดลองกันหาดูแล้วใช่ไหมคะ ก็คือเราก็ต้องนำ 12 ลิตรลบด้วย 8 ลิตรใช่ไหมคะ 12 ลิตรลบด้วย 8 ลิตรได้เท่าไหร่คะ 4 ลิตรใช่ไหมคะ ดังนั้นน้ำฝรั่งน้อยกว่าน้ำส้ม 4 ลิตรค่ะ หลังจากเราเปรียบเทียบปริมาตรของของเหลวกันเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูของแห้งกันบ้างค่ะ ว่าจะเปรียบเทียบกันได้อย่างไรนะคะ ของแห้งที่นำมาใช้ในการเปรียบเทียบกันในครั้งนี้ก็คือ ข้าวสาร ข้าวสารก็จะมีหลายชนิดนะคะ มีข้าวหอมมะลิค่ะ 38 ลิตรนะคะ แล้วก็ข้าวกล้อง 21 ลิตรนะคะ ข้าวเหนียว 25 ลิตรนะคะ ตวงมาแล้วจำได้ไหมคะ เครื่องตวงที่ใช้ตวง ข้าวสาร เราใช้อะไรตวงนะคะ เราใช้ลิตรตวงนะคะ เมื่อตวงแล้วเราได้ข้าวหอมมะลิ 38 ลิตร ข้าวกล้อง 21 ลิตร ข้าวเหนียว 25 ลิตรนะคะ ทีนี้ถ้าเราจะเปรียบเทียบข้าวกล้อง ข้าวเหนียว ข้าวหอมมะลิว่ามีปริมาตรมากน้อยต่างกันแค่ไหน เราดูที่ตรงไหนคะ เราดูที่หน่วยใช่ไหมคะ หน่วยเป็นลิตรเหมือนกัน เราสามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้ค่ะ เปรียบเทียบ 38 ลิตร 21 ลิตร และ 25 ลิตรนะคะ 38 ลิตร 21 ลิตร 25 ลิตร จำนวนใดมากที่สุดคะ 38 ลิตรใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ดังนั้นข้าวหอมมะลิจึงมีปริมาตรมากที่สุดนะคะ เราจะเปรียบเทียบ 38 ลิตร 21 ลิตร และ 25 ลิตรนะคะ ว่าจำนวนใดน้อยที่สุดค่ะ เด็กๆบอกได้แล้วใช่ไหมคะ จำนวนที่น้อยที่สุดก็คือ 21 ลิตรค่ะ ดังนั้น ข้าวกล้องจึงมีปริมาตรน้อยที่สุดนะคะ แต่ทีนี้มีอีกคำถามหนึ่งค่ะ ข้าวหอมมะลิมากกว่าข้าวกล้องอยู่กี่ลิตรคะ เราก็มาดูที่ข้าวหอมมะลินะคะ ข้าวหอมมะลิ มี 38 ลิตรใช่ไหมคะ ข้าวกล้องมี 21 ลิตร เราจะรู้ว่าข้าวหอมมะลิมากกว่าข้าวกล้องอยู่กี่ลิตร เราต้องทำไงคะ เราก็ต้องนำ 38 ลบด้วย 21 ใช่ไหมคะ ลบแล้วได้เท่าไหร่คะ ลบแล้วได้เท่าไหร่คะ ได้ 17 ลิตรค่ะ ถูกต้องนะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปเราจะเปรียบเทียบของอย่างอื่นดูกันบ้างนะคะ ลูกเดือยค่ะ ลูกเดือย 8 ลิตรนะคะ เมล็ดถั่วเขียว 10 ลิตรนะคะ เมล็ดกาแฟ 3 ลิตรค่ะ สิ่งใดมีปริมาตรมากที่สุดคะ เด็กๆตอบได้ไหมคะ 8 ลิตร 10 ลิตร 3 ลิตรค่ะ จำนวนที่น้อยที่สุดหรือว่าดูจำนวนที่มากที่สุดคะ เขาถามว่าสิ่งใดมีปริมาตรมากที่สุดนะคะ ถ้างั้นเราก็ต้องดูจำนวนที่มากที่สุดค่ะ จำนวนที่มากที่สุดก็คือ 10 ลิตรใช่ไหมคะ ดังนั้นเมล็ดถั่วเขียว จึงมีปริมาตรมากที่สุดนะคะ เราเฉลยไปเลยนะคะ ไปข้อต่อไปค่ะ สิ่งใดมีปริมาตรน้อยที่สุดค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าสิ่งใดมีปริมาตรน้อยที่สุด เราก็ต้องไปพิจารณา 8 ลิตร 10 ลิตร กับ 3 ลิตรใช่ไหมคะ ว่าจำนวนใดน้อยที่สุดค่ะ จะเห็นว่า 3 ลิตร เป็นจำนวนที่น้อยที่สุดใช่ไหมคะ ดังนั้น เมล็ดกาแฟ จึงเป็นสิ่งที่มีปริมาตรน้อยที่สุดนั่นเองค่ะ มีคำถามอีกไหมคะ มีค่ะ เมล็ดถั่วเขียวมีปริมาตรมากกว่าลูกเดือยกี่ลิตรคะ เมล็ดถั่วเขียวมี 10 ลิตรใช่ไหมคะ ลูกเดือยมี 8 ลิตรค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเมล็ดถั่วเขียวมากกว่าลูกเดือยอยู่กี่ลิตร ก็ต้องนำปริมาตรมาลบกันใช่ไหมคะ ก็จะได้ว่า 10 ลิตรลบด้วย 8 ลิตรค่ะ ได้เท่าไหร่คะคำตอบคือ 2 ลิตรนะคะ ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ 2 ลิตรค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการเปรียบเทียบปริมาตรของของเหลวกันบ้างนะคะ ว่าเราเอาอะไรมาเปรียบเทียบกันบ้าง มาดูกันค่ะ น้ำยาล้างจานนะคะ 12 ลิตรค่ะ น้ำยาซักผ้า 4 ลิตรค่ะ น้ำยารีดผ้า 7 ลิตรนะคะ เราจะเปรียบเทียบ 12 ลิตร 4 ลิตร แล้วก็ 7 ลิตรนะคะคำถามของเราก็คือ สิ่งใดมีปริมาตรมากที่สุดค่ะ 12 ลิตร 4 ลิตร 7 ลิตร ถ้าถามว่าสิ่งใดมีปริมาตรมากที่สุด เราจะต้องหาจำนวนที่น้อยที่สุด หรือจำนวนที่มากที่สุดคะ เก่งมากค่ะ เราต้องหาจำนวนที่มากที่สุดนั่นเองค่ะ 12 ลิตร 4 ลิตร กับ 7 ลิตร จำนวนไหนมากที่สุดคะ 12 ลิตรใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าน้ำยาล้างจานนะคะ มีปริมาตรมากที่สุดค่ะ ข้อต่อไปค่ะ สิ่งใดมีปริมาตรน้อยที่สุดค่ะ 12 ลิตร 4 ลิตร กับ 7 ลิตรนะคะ เราก็ต้องมาดูว่าจำนวนใดน้อยที่สุดใช่ไหมคะ 12 ลิตร 4 ลิตร กับ 7 ลิตร จำนวนใดน้อยที่สุดคะ 4 ลิตรใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ดังนั้นเราก็จะได้ว่าน้ำยาซักผ้านะคะ มีปริมาตรน้อยที่สุดค่ะ มีอีกคำถามหนึ่งนะคะ น้ำยาซักผ้ามีปริมาตรน้อยกว่าน้ำยารีดผ้ากี่ลิตรค่ะ น้ำยาซักผ้ามีปริมาตรเท่าไหร่คะ 4 ลิตรใช่ไหมคะ น้ำยารีดผ้ามีปริมาตรเท่าไหร่คะ 7 ลิตรใช่ไหมคะ เราจะรู้ได้อย่างไรว่าน้ำยาซักผ้ามีปริมาตรน้อยกว่าน้ำยารีดผ้าอยู่กี่ลิตร เราก็ต้องนำ7 ลิตรลบด้วย 4 ลิตรใช่ไหมคะ 7 ลิตรลบด้วย 4 ลิตรได้เท่าไหร่คะ ได้เท่ากับ 3 ลิตรใช่ไหมคะ ดังนั้นคำตอบของเราก็คือ 3 ลิตรค่ะ เรามาสู่ช่วงของท้ายคลิปกันแล้วนะคะ เรามาสรุปสิ่งที่ได้เรียนรู้กันค่ะ ว่าวันนี้เราได้เรียนรู้อะไรไปบ้างนะคะ สิ่งที่ได้เรียนรู้ในวันนี้ก็คือ การเปรียบเทียบปริมาตรของของแห้งนะคะ หรือของเหลวนะคะสองสิ่งเป็นการบอกว่าปริมาตรของของแห้งหรือของเหลวใดเท่ากันมากกว่ากัน หรือน้อยกว่ากันอยู่เท่าไหร่ค่ะ อาจมีหน่วยเป็นลิตรนะคะ วันนี้เราได้เรียนรู้ประเด็นสำคัญเกี่ยวกับการเปรียบเทียบปริมาตรที่มีหน่วยเป็นลิตรไปเรียบร้อยแล้วนะคะ กลับบ้านอย่าลืมทำการบ้านทบทวนบทเรียนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องการเปรียบเทียบปริมาตรเป็นลิตรนะคะคุณครูมีกิจกรรมให้นักเรียนทำก็คือ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้า 71 ถึง 73 นะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้า สวัสดีค่ะ